โอเคค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาไลฟ์กันอีกแล้วนะครับด้วย การที่ผมเริ่มต้นในการรักษา โดยเครื่อง Tms นะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบประสาท ที่บังเอิญว่าได้พบว่า โรคโรคนี้เนี่ยเจอกันค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ตลอดกลุ่มอายุต่างๆเลยนะครับ ก็คือทุกช่วงอายุเลย ก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวผิดปกติของตัวกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยไลฟ์แล้วก็พูดไปนะใน ในช่องบางช่องอาจจะไม่ช่องนี้นะช่องอื่นนะครับที่เคยพูดกันไปแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของติ๊กแล้วก็เรื่องของทูเรตนะครับติ๊กหรือทูเรตเนี่ยซึ่งมีลักษณะเฉพาะของมันอยู่แล้วในเรื่องของการเคลื่อนไหวผิดปกตินะ วันนี้เนี่ยจะพูดถึงการเคลื่อนไหวผิดปกติก็คือมีการบิด ของตัวกล้ามเนื้อนะครับที่เกิดขึ้น ได้ในทุกช่วงอายุเลยนะครับไม่ใช่ตัวติ๊กหรือทูเรตแต่จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของการบิดของตัวกล้ามเนื้อต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากทีเดียวนะครับนะ เพียงแค่ว่าถ้าเราจะพูดกันไปแล้วคือการบิดหรือการเคลื่อนไหวผิดปกติของตัวกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นโดยที่ มักจะไม่ค่อยทราบสาเหตุกันนะครับนะแล้วก็ ช่วงอายุที่เกิดขึ้นจะแตกต่างจากติ๊กกับทูเรตครับติ๊กกับทูเรตเนี่ยเวลาเกิดขึ้นเนี่ย เราจะมักจะพบว่ามักจะเริ่มต้นในช่วงวัยเด็กๆนะอายุเฉลี่ยประมาณแถวๆหกขวบนะที่เคยคุยกันแล้วก็เยอะขึ้นในช่วงประมาณอายุสิบสอง แล้วก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับแต่พอสิบห้าไปแล้วเด็กๆที่รู้จักวิธีการในการควบคุมอาการของติ๊กเนี่ยเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นวัยเรียนมหาลัยก็ค่อยๆคุมได้คุมได้จนกระทั่งเหลือน้อยลงมากนะครับนั่นคือเป็นไปตามปกตินะครับแต่ถ้าหากว่าใครเป็นเยอะๆก็ต้องรักษากัน แต่ไงก็ตามเรื่องของ อาการการ เปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนไหว ของกล้ามเนื้อที่เป็นลักษณะของการบิดตัวผิดปกติ ที่เราพูดถึงวันนี้นะครับก็คือเรื่องของดิสโทเนียนะครับดิสโทเนียเนี่ยโอ้โหใครลองค้นคำนี้สิครับ จะเจอเยอะมากเลยนะครับในข้อมูลต่างๆที่มีการให้ความรู้กันโดยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลต่างๆในประเทศไทยเราเลยนะให้ความรู้ตรงนี้ว่าแสดงว่าเป็นโรคที่เจอกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ดิสโทเนียที่ว่านี้เนี่ย เกิดขึ้นในตำแหน่งเฉพาะที่ เฉพาะแห่งก็ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งก็คือเริ่มต้นจากตำแหน่งที่เราเกิดมีการใช้งานกันบ่อยๆแล้วก็เกิดขึ้นได้ก็คือแถวใบหน้าแถวคอแถวบ่านะครับนะตัวนี้จะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเกิดดิสโทเนียหรือการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวหรือการบิดตัวผิดปกติของกล้ามเนื้อเฉพาะที่นะครับแล้วก็เป็นที่ที่เป็นแห่งๆอาจจะเกิดขึ้นที่ คอเนาะ ที่ใบหน้ากล้ามเนื้อในการเคี้ยวในการพูด หรือเกิดขึ้นที่มือเกิดขึ้นที่ขาที่เท้านะแล้วแต่ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งแต่ถ้าหากว่าโอ้โหเกิดขึ้นทั้งบ่าทั้งไหล่ทั้งแขนเลยเนี่ยเขาเรียกเป็นอาการการเกิดดิสโทเนียหรืออาการการบิดตัวของกล้ามเนื้อที่ที่เรียกว่าเป็นแบบ ทั้ง ทั้งซีกทั้งท่อนนะครับก็เป็นแบบ segmental นะครับแบบแรกเป็นแบบ focal นะครับนะแล้วก็แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่อู้ไปทั้งตัวเลยครับดิสโทเนียเกิดมีการบิดตัวต่างๆนี้ไปทั้งตัวเลยทีเดียวเนี่ยก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็น general นะครับคือเป็นแบบทั่วไปเลยคือเป็นเยอะมากแล้วก็เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นได้หลากหลาย กล้ามเนื้อหลากหลายมัดนะแล้วก็เป็นอาการที่ ถ้าจะพูดถึงสาเหตุกันนะเราพอพูดถึงเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นเนาะสาเหตุเนี่ยมีกรรมพันธุ์หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าถ้าใครก็ตามมีกรรมพันธุ์ในการเกิดดิสโทเนียอยู่ในครอบครัวนะครับโอกาสที่ เราจะเกิดขึ้นเราเราเป็นก็มีโอกาสอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มากกว่าคนอื่นๆแล้วก็ ถามว่าโอกาสการเกิดพวกนี้เนี่ยมีใครเป็นมากกว่ากันก็ต้องบอกว่าหญิงเนี่ยมีโอกาสเกิดมากกว่าชายมากถึงสองเท่าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การเกิดโรคพวกนี้เนี่ยก็จะเกิดร่วมกันกับ โรคอื่นๆนะโรคอื่นๆเนี่ยที่เป็นอาการทางสมองเนี่ยได้ เยอะแยะหลายโรคเลยนะครับโรคโรคหนึ่งเลยที่เราเห็นกันในการเกิดดิสโทเนียนะครับก็คือ เกิดร่วมกันกับอาการโรคของพาร์กินสันครับนะ parkinsonism นะครับพาร์กินสันนั่นเองโรคพาร์กินสันที่เป็นอาการเสื่อมของสมองและจุดจุดหนึ่งลึกๆในสมองครับที่เราเรียกว่า substantia nigra นะครับตรงนี้เนี่ยให้มีผล ทำให้สารสื่อประสาท ที่ชื่อว่าโดปามีนเนี่ยมีปัญหาขึ้นมานะครับเวลาเรารักษาอาการโรคทางพาร์กินสันเนี่ยก็เลยต้องใช้สาร ที่เป็นตัวยาจำพวกเมทิลโดปาพวกโดปามีนนะครับนะในการรักษาเพื่อที่จะทำให้อาการการบิดการเกร็งการเคลื่อนไหวผิดปกตินะที่เกิดจากโรคของพาร์กินสันเองเนี่ยมันลดน้อยลงได้ไปควบคุมมันลงได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของดิสโทเนียนะครับดิสโทเนียก็คือการบิดตัวผิดปกติของกล้ามเนื้อเนี่ยพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นร่วมกันกับโรคของพาร์กินสันก็ได้นะครับแล้วก็ยังเกิดขึ้นร่วมกันกับอีกหลายๆโรคเลยทางสมองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบาดเจ็บในสมองเป็นเรื่องของ stroke นะครับ อะไรก็ดีพวกนี้เนี่ยคือเป็นไปได้หมดเลยครับที่จะมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าแต่ว่าที่สำคัญครับก็คือว่าไม่ต้องเป็นโรคพวกนั้นก็ยังเป็นกันได้ด้วยครับแล้วเราก็จะพบได้บ่อยๆครับว่าในคนทำงานในผู้หญิงที่ทำงานอยู่หน้าโต๊ะที่ทำงานต่างๆแล้วเกิดมีอาการปวดเคล็ดต้นคอนะครับใช้งานคอกล้ามเนื้อคอต่างๆแล้วก็มีความเครียดนะมีความวิตกกังวล ในอาการต่างๆที่เป็นอยู่ค่อนข้างสูงหรือกับการงานก็แล้วแต่นะครับบางคนก็พัฒนาไปเป็นการเคลื่อนไหวบิดตัวผิดปกติของกล้ามเนื้อ ซึ่ง ลักษณะอาการของมันนะครับ จะไม่ใช่เรื่องปกติทั่วไปครับอาการของมันนี้จะมาในลักษณะที่ว่าการบิดตัวของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นแบบที่เรา ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิด ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดนะมันเกิดขึ้นของมันเอง นะแล้วแต่ว่าไปสัมพันธ์กันนะครับบอกเลยว่าไปสัมพันธ์กันกับท่าทางต่างๆของการใช้งานกล้ามเนื้อนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆประเด็นที่เห็นชัดเจนมีคนไข้คนหนึ่งมาหาผมนะในวัยที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยครับเป็นผู้หญิงครับในวัยทำงานนี้เลย ก็คือเดินคอเอียงมาเลยครับเดินอย่างนี้มาเลยแล้วก็สังเกตเอ๊ะทำไมแขนขวาไม่ขยับเพราะว่าแขนขวานี่เกิดการบิดตัวครับเนี่ยแขนขวาบิดบิดทำนองนี้นะครับบิดอย่างนี้แล้วก็เดินเอียงอย่างนี้ตอนเดินมาครับแต่พอนั่งปุ๊บ เธอนั่งพิงปั๊บอ้าวปกติเลยครับคอหายเอียงแขนก็ขยับไปมาได้ปกติดีนะในในขณะที่ไม่ได้ใช้การไม่ได้ใช้ตัวกล้ามเนื้อคอบ่าตรงนั้นอย่างเต็มที่นะก็คือว่าลุกขึ้นเดินเมื่อไหร่ก็จะมีอาการเมื่อนั้นมีการบิดตัวของกล้ามเนื้อให้เห็นแต่พอนั่งลงหรือนอนนี่สบายเหมือนไม่เป็นอะไรเลยนะครับนะก็ให้เห็นว่านี่คืออาการของดิสโทเนียที่มีเหตุของการกระตุ้นให้เห็นค่อนข้างชัดเจนบางคนเกี่ยวกับท่าทางบางคนเกี่ยวกับการใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นและบางคน และบ่อยๆเลยครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความตึงเครียด เกี่ยวข้องกับเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของความอ่อนล้าการอ่อนเพลียของร่างกายนั่นทั้งสามอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไปช่วยกระตุ้นทำให้อาการเนี่ยเป็นมากขึ้นด้วยนะครับนะเมื่ออาการบิดตัวของกล้ามเนื้อต่างๆเหล่านี้มีโดยทั่วไปแล้วอาการที่เป็นอยู่เนี่ยมักจะเป็นอาการบิดตัวที่เป็นแบบ นิ่มๆช้าๆไม่ใช่เป็นแบบกระตุกแรงๆเหมือนอย่างที่เป็นกับในติ๊กหรือในทูเรตนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นอาการดิสโทเนียเนี่ยก็จึงมีอาการที่ออกมาในลักษณะทำนองนี้ที่ทำให้มีผลต่อการใช้ชีวิตและมีผลต่อบุคลิก มีผลเลยครับนะบางคนก็ทำให้ อยู่ในสังคมหรือว่าเข้าสังคมยากนิดหนึ่งว่าเกิดอาการอะไรกันแน่นะครับที่เป็นอยู่ นะถ้าถามว่าโรคโรคนี้เนี่ย วิธีในการรักษาเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตมีอะไรบ้างเนี่ยก็มีตั้งแต่ยาเลยครับนะยาก็สามารถเป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่ายากลุ่ม anticholinergic ครับนะเป็นตัวที่สามารถเข้าไปช่วยลดอาการการเกร็งการบิดตัวของกล้ามเนื้อต่างๆเหล่านี้ได้ มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับก็จะมียากลุ่มหนึ่งที่มีการใช้อยู่ สองสาม ตัวนะครับที่คุณหมอทางด้าน neuromed หรือหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยก็จะให้ยาตัวนี้ในการรักษา คนไหนที่มีการบิดเกร็งมากจนกระทั่งเกิดอาการปวดไม่ได้ปวดทุกรายนะครับบางคนเป็นมากเป็นบ่อยๆเป็นถี่ๆจนเกิดอาการปวดเกร็งขึ้นมา ก็อาจจะต้องแก้กันด้วยการฉีดโบท็อกซ์ครับนะซึ่งก็ต้องบอกว่าการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยเหมือนกับเราไปแก้ปลายเหตุนะไปลดอาการรุนแรงให้เป็นอาการที่เบาลงนะครับแล้วก็ต่อด้วยยากินอีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็ใครก็ตามที่เป็นมากเยอะจริงๆรบกวนมากๆเลยจริงๆแล้วก็ ต้องการถามหาวิธีว่าเอ๊ะมันมีวิธีการในการรักษาที่จะทำให้ตัวเซลล์ประสาทของเราเนี่ยมันทำงานกลับมาเป็นปกติให้ ดีเป็นแบบเดิมเนี่ยได้หรือไม่เนี่ยต้องก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าต้องบอกเลยครับว่า เซลล์ประสาทของคนเรานั้นเนี่ยเวลามันเกิดอะไรขึ้นมานะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือการเรียนรู้ของการทำงานของเซลล์ประสาทสมอง ที่เป็นการเรียนรู้แบบผิดๆครับ นะการเกร็งบิดตัวเนี่ยก็คือการเกร็งบิดตัวที่เซลล์ประสาทสมองเรียนรู้ในเรื่องของ neuroplasticity ที่เป็นแบบแย่ๆครับเรียกว่า bad neuroplasticity มาเรียนรู้ที่จะเกิดอย่างนี้ทุกครั้งที่มีอิริยาบถแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้นะครับนะแล้วก็มีสิ่งกระตุ้นอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเหนื่อยเพลียวิตกกังวลนะครับหรือว่าอยู่ใน สภาวะบางอย่างที่ร่างกายเราเกิดความตึงเครียดขึ้นมาในการใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นๆนะครับแล้วก็เกิดอาการได้หมดเลย นะพวกนี้นี่ก็ ต้องบอกกล่าวกันว่า วิธีที่เราจะสามารถไป ลดแล้วก็ไปทำให้มันดีขึ้นได้มากจริงๆเลย ก็ตรงไปตรงมาครับ ในความตรงไปตรงมาตรงนี้ต้องบอกกันเลยว่าคือวิธีอะไรก็แล้วแต่ที่ไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของการทำงานของเซลล์ประสาทสมองในเชิงดีครับ จาก bad neuroplasticity เนี่ยให้มันเรียนรู้ใหม่ครับให้มันเป็น good neuroplasticity ยาเยอะต่างๆที่เราใช้กันไปก็ทำให้เกิดมี good neuroplasticity ชั่วคราวนะครับชั่วคราวได้เป็นครั้งๆเป็นทีๆที่มีฤทธิ์ยาออกอยู่นะครับในช่วงที่มีฤทธิ์ยาออกอยู่นี่เออเออเดินแล้วก็ไม่เป็นไม่ค่อยเป็นแล้วแฮะทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยเป็นแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับนะนี่คือสิ่งที่ได้ทำกันแล้วก็ ที่สำคัญที่ผมพูดข้ามไปนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของที่ การรักษาอย่างที่เราเห็น แนวของการเกิดโรควิธีในการเกิดโรคว่าเป็นอย่างไรแล้วนั้นเนี่ยการรักษาวิธีหนึ่งเลยก็คือการทำกายภาพบำบัดนั่นเอง กายภาพบำบัดไม่ว่าจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อนั้นคลายตัวทำให้กล้ามเนื้อเกิดการยืดเหยียดนะครับทำให้กล้ามเนื้อนั้นได้รับการรักษา ให้ไม่เจ็บปวดนะครับนะต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นวิธีที่ทำให้อาการดีขึ้นหมดเลยครับนะผมเคยใช้ตัว พี เอ็ม เอส นะครับตัว พี เอ็ม เอส Peripheral Magnetic Stimulation ก็คือการกระตุ้นด้วยแม่เหล็กที่ใช้สำหรับการกระตุ้นตามตัวโดยเฉพาะเลยเนี่ยมากระตุ้นรักษา น้องที่มีอาการบิดตัวเนี่ยที่ยกตัวอย่างแขนบิดเมื่อกี้นะครับบิดบิดตัวอย่างเงี้ยนะครับเวลาเดินปุ๊บจะบิดตัวแขนหนีบอยู่กับลำตัวไม่แกว่งเลยนะครับทุกครั้งที่เดิน หลังจากทำใช่ไหมครับวันนั้นเดี๋ยวนั้นเลยหลังจากทำไปในการกระตุ้นด้วยตัว พี เอ็ม เอส ที่บริเวณคอบ่าไหล่ซีกขวาที่เขาเป็นอยู่เนี่ยพอให้ลองเดินอ้าวแขนแกว่งได้แล้วนะครับเดินปุ๊บเนี่ยการเกร็งตัวบิดตัวที่เคยเป็นจากการกระตุ้นในท่าเดินเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนี่เพียงแค่การทำ พี เอ็ม เอส ก็ดีขึ้นแล้วนะไม่ว่าจะทำด้วยอัลตราซาวด์ไม่ว่าจะทำด้วยวิธีการยืดเหยียดนะครับ stretching เช่นเรามีอาการบิดเกร็งไปด้านขวาแล้วก็ยืดเหยียดไปด้านไปด้านตรงกันข้ามนะครับก็มีท่ามีวิธียืดเหยียดที่ทางนักกายภาพบำบัดจะสามารถแนะนำให้ได้นะครับ ทำยืดเหยียดก็ช่วยแล้วครับนะช่วยได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะวิธีการต่างๆเหล่านี้นะเท่าที่ผ่านมาในการรักษาเราก็เห็นว่ายังคงต้องใช้การรักษาอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ผลลัพธ์ในการรักษาก็ได้เป็นครั้งเป็นคราวไป วิธีหนึ่งในวันนี้นะรู้คงทราบกันดีแล้วถ้าใครติดตามผมอยู่ตลอดก็คือว่าผมเองเนี่ยทำ Good Neuroplasticity ด้วยวิธีการการกระตุ้นด้วย ที เอ็ม เอส ครับ Transcranial Magnetic Stimulation ก็คือการกระตุ้น ด้วยแม่เหล็ก ผ่านกะโหลกศีรษะก็คือการกระตุ้นสมองหรือเปลือกสมองเนี่ยด้วยคลื่นแม่เหล็กนั่นเองตัวคลื่นแม่เหล็กเนี่ยจะเข้าไปทำให้เกิดมีการเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในชั้นเปลือกสมองที่มีความลึกนะที่กระตุ้นได้เพียงแค่ อย่างมาก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับนะตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองเกิดกระแสไฟฟ้าแล้วก็เกิดความต่อเนื่องแล้วแต่ตำแหน่งที่เราทำนะครับจากการวิจัยต่างๆแล้วทำให้เกิดมีผลต่อการรักษาได้ในเชิงของการรักษากลุ่มคนไข้ที่เป็นดิสโทเนียนะครับนะกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เลยเนี่ยกลุ่มที่มีอาการเคลื่อนไหวบิดตัวของกล้ามเนื้อแบบปกติแบบที่ไม่ได้ตั้งใจให้บิดและเกิดขึ้นเองตามสภาวะที่พูดไปแล้วนั้นเนี่ย อาการตรงนี้ เราสามารถใช้ ที เอ็ม เอส ไปทำการรักษาด้วยวิธีการใช้โปรโตคอลในเชิงของการระงับครับ เชิงของการ inhibit ครับ ก็คือระงับการทำงานมากเกินไปของเซลล์สมองนั่นเอง ในตำแหน่ง ที่แน่นอนอยู่ สามสี่ ตำแหน่งครับ มีตำแหน่งที่จะทำรักษาตรงนี้ในกรณีของดิสโทเนียตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยทำการรักษาคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยโดยบอกกันบอกกล่าวกันมาแล้วว่าวิธีการรักษารักษาอาการผิดปกติแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะผมยกตัวอย่างเช่นนะ คนไข้ น้องคนนี้นะผมจะยกตัวอย่างสองกรณีนะครับในวันนี้ให้ฟังนะคนไข้น้องคนนี้ไม่ได้เป็นโรคพาร์กินสันไม่ได้เป็นโรคอะไรทางสมองใดทั้งสิ้นเลยเป็นคนทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนนะทำงานแล้วแรกๆเลยก็เข้าใจว่าตัวเองนี่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับนะแล้วก็ อาการที่เป็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมีอาการที่เล่าให้ฟังแล้วว่าพอลุกขึ้นยืนก็จะคอเอียงแล้วก็แขนบิดนะครับพอนั่งลงก็จะหายนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาการของน้องเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นมากกว่านี้อีก เป็นที่ขาบ้างอะไรบ้างคือมากกว่านี้คือดิสโทเนียชัดเจนครับที่รักษากันไปตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้นะครับแต่ก็ผมมาเจอผมนี่ผมก็ยังบอกว่า <laughs> ก็ยังดิสโทเนียอยู่ดีนี่คืออาการดิสโทเนียอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ก็เริ่มต้นรักษากันด้วยตัว Tms ครับวิธีที่ผมรักษานั้นเนี่ยผมใช้การระงับล้วนๆเลยในจุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ใช้เวลาในการรักษาในการระงับเนี่ยใช้โหมดการรักษาแบบที่เรียกว่าเป็นโหมดของการใช้ คลื่น ประมาณหนึ่ง แต่ใช้เวลาในการรักษาสั้นมากๆครับ ในการระงับแต่ละจุดนะแล้วก็รวมๆแล้วในครั้งหนึ่งเนี่ยผมรักษาใช้เวลาไม่เกินห้านาทีครับ เสร็จแล้วทำยังไงล่ะครับห้านาทีนี้เนี่ยปริมาณหรือว่า โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือจำนวนของคลื่นเนี่ยมันค่อนข้างเยอะครับ นั้นผมเองก็เลยไม่สามารถที่จะทำหก ตำแหน่งพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน ก็เลยต้องขออนุญาตคนไข้ว่าผมทำให้โดยที่ ทำการรักษาหนึ่งรอบเนี่ย เป็นสองเวลาครับนะหนึ่งรอบนะครับในวันนั้นเนี่ยเป็นสองเวลาโดยห่างกันหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ทำการรักษา ครั้งแรกห้านาที เข้ามาครั้งที่สองอีกห้านาทีครับ ผมมีจุดหลักในการรักษาเนี่ยจุดเดิมอยู่ชุดหนึ่งแล้วมีจุดสำรองในการรักษาที่เป็นตัวคู่กันเนี่ย อีกชุดหนึ่งคนละชุดกันในสองเวลานั้นนะครับแล้วก็ การรักษาผลลัพธ์ออกมา เป็นที่น่าพอใจมากๆนะในวิธีการรักษาแบบนี้นะครับนะก็สามารถทำให้อาการที่รักษากันอยู่นี้เนี่ย ได้ผลชัดเจนยิ่งกว่าการใช้ยา ชัดเจนยิ่งกว่าการใช้ยา อันนี้ผมยืนยันการรักษาตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวอย่างของคนไข้คนที่สองที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันนะครับนะ คนไข้คนนี้คุณลุงอายุหกสิบกว่าแล้วครับ มาด้วยอาการพาร์กินสันที่ โอ้ดูที่แรกเอ๊ะทำไม อาการพาร์กินสันนี่เราบอกกันว่าโรคที่เป็นเนี่ยจะมีอาการ อย่างนี้ครับ เวลาโรคที่เป็นจะมีอาการอย่างนี้ครับ ดูมือผมสิครับนะจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยคือไม่ได้ตั้งใจขยับนะครับนะพอตอนตั้งใจขยับนี่อ้าวกลับนิ่งครับ แต่พออยู่นิ่งๆเฉยๆนี่ก็อาเริ่มแล้วนะครับ บางทีเป็นข้างเดียวบางทีเป็นสองข้างมากน้อยต่างๆกันไป ตอนที่ไม่ตั้งใจ อาการสั่นของพาร์กินสันมักจะเกิดขึ้นให้เราเห็นเป็นส่วนใหญ่นะครับนะไม่ไม่แน่เสมอไป แต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่เลยพอตั้งใจจะทำอะไรอาการสั่นหายไปนะครับนะแต่ยังไงก็ตามดิสโทเนียเป็นหนึ่งในอาการร่วมที่เกิดเกิดขึ้นได้ในคนไข้พาร์กินสันที่เป็นค่อนข้างเยอะนะครับนะ ดิสโทเนียของคุณลุงคนที่จะเล่าให้ฟังนี้นะครับ เกิดอาการนั่งโยกตัวครับ อย่างนี้ครับ อยู่เฉยๆไม่ได้ครับมานั่งอยู่ต่อหน้านั่งคอยจะทำ ที เอ็ม เอ ก็นั่งโยกตัวอย่างเงี้ยครับนะแล้วก็ อาการที่เล่าให้ฟังในระหว่างของการเดินไปตามทางเนี่ย เรียกได้ว่า คนพาเดินเนี่ยคุณยายเนี่ยที่ยืนที่พาเดินคู่กันมาเนี่ยต้องคอยระวังไว้เลยว่าจะมีอาการพุ่งไปข้างหน้าเมื่อไหร่นะครับอันนี้คืออาการของของดิสโทเนียที่มันคู่กันกับอาการของพาร์กินสัน พาร์กินสันเนี่ยหลักๆแล้วก็คือมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเกร็งแบบ rigid rigid คือแข็ง ไม่ใช่เกร็งไม่ใช่เกร็งปุ๊บหายเกร็งปุ๊บหายอย่างนี้นะครับเกร็งแบบ rigid เลยแล้วก็อาการที่มันเกร็งมากตรงนั้นบางทีในขณะเดินนี่มันเริ่มมีอาการมาพอมีอาการมาปุ๊บเนี่ย เดินไปสักพักหนึ่งมันหายครับ แต่ไอตอนที่มันจะหายเนี่ยคือร่างกายเราเนี่ยออกแรงมากไปแล้วครับออกแรงมากในการสู้กับการเกร็งในการเดินนะครับพอมันหายปั๊บนี่มันกลายเป็นวิ่งพุ่งไปเลยครับนะคุณยายต้องคอยจับบางทีพุ่งไปที่ถนนบางทีพุ่งไปชนของที่วางขายข้างทางกันประมาณนี้ครับนะประมาณว่าจะเป็นรถเป็นขบวนรถพุ่งชนคนนั้นคนนี้ได้ง่ายๆเลยครับแล้วก็มีบาดเจ็บกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณลุงคุณลุงนั่งอยู่ตรงหน้าผมก็อาการของร่างกายก็คือว่านั่งอยู่ในนิ่งๆไม่ได้ก็โยกไปโยกมาโยกไปโยกมานะครับผมใช้วิธีการเดียวกันแรกๆเลยทีเดียวก็ บอกคุณลุงว่าคุณลุงผมรักษาแบบพาร์กินสันก่อนนะ รักษาแบบพาร์กินสันทราบไหมครับ พาร์กินสันเป็นโรคที่การพิสูจน์ในการรักษาด้วย ที เอ็ม เอส นั้นเนี่ยพิสูจน์แล้วครับว่าต้องใช้วิธีการกระตุ้นให้เซลล์เปลือกสมองทำงานมากขึ้นครับ ซึ่งเซลล์เปลือกสมองที่ว่านี้เกี่ยวข้องเรื่องของตำแหน่งของมอเตอร์เนี่ย ก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นของพาร์กินสันโดยตรงนะครับพาร์กินสันเป็นอยู่ข้างในลึกๆครับ แล้วไปมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเซลล์สมองที่ควบคุมการทำงานของตัวกล้ามเนื้อ ปรากฏว่าวิธีการรักษาพาร์กินสันด้วย Tms นั้นเนี่ยได้ผลต่อเมื่อว่าใช้วิธี Excite ครับก็วิธีที่ไปกระตุ้นให้เซลล์ประสาทของ ส่วนที่ตอบรับกับโรคพาร์กินสันเนี่ยมันทำงานเพิ่มขึ้นครับ เออเป็นเรื่องแปลกว่ากล้ามเนื้อเกร็งมากอยู่แล้วยังต้องไปทำงานได้เพิ่มขึ้นอีกแปลกไหมครับแต่นั่นแหละครับคือคำตอบทุกทุกยุคสมัยของการทำ guideline หรือแนวทางปฏิบัติของตัว Tms ในเรื่องของการรักษาพาร์กินสันนั้นเนี่ยพบว่าการกระตุ้นหรือ excite ได้ผลดีกว่าการระงับครับนะก็เลยเป็นที่มาของ guideline ต่างๆที่ออกมาทุกยุคทุกสมัยเลยว่าแบบนี้ซึ่งประสบการณ์ผมเองในคนไข้กลุ่มพาร์กินสันเองนะครับที่มีอาการแบบเนี้ย ที่มีสั่นๆมีการเกร็งบ้างพวกนี้ไม่เยอะกินยาแล้วก็โอ้ได้ประมาณหนึ่งพอทำ Tms ดีขึ้นกว่าเดิมชัดเจนชัดเจนมากเลยทีเดียวครับว่าดีขึ้นกว่าเดิมเลย อันนี้ นั่นคือเป็นเรื่องของพาร์กินสันแต่ dystonia ที่ว่านี่พอเห็นคนไข้มี dystonia ร่วมกับพาร์กินสันที่ผมขอรักษา dystonia ก่อนนะ ก็เลยใช้วิธีในการรักษาแบบระงับครับใหม่ๆเลยเนี่ยคุณลุงเนี่ยผมก็ทำระงับแค่ครั้งเดียว คุณป้าคุณยายที่อยู่ด้วยก็บอกว่าคุณหมอได้ผล สองสาม วันเดี๋ยวก็กลับมาอีกเหมือนเดิมเลยนะครับผมเองเนี่ยมีเวลาในการรักษาคุณลุงตรงที่ที่นั้นที่คุณลุงไปหาผมเนี่ยก็คือเพียงแค่สัปดาห์ละครั้งเดียวบอกเอ๊ะทำยังไงดีน้องๆที่ ช่วยกันทำกับผมที่มีประสบการณ์ร่วมกันในการรักษาก็เลยบอกว่า เอ๊ะถ้างั้นเราทำวิธีที่ทำให้คุณลุงเนี่ยได้รับการรักษาแบบที่มันไม่ไปทำให้สมองตื่นตัวหรือว่ามีอันตรายก็คือใช้วิธีการระงับดีไหมแล้วถ้าระงับแล้วเนี่ยเราระงับวันละหลายครั้งได้ไหมนะเป็นการปรึกษาหารือกันผมเองในเชิงของทฤษฎีและในเชิงของการอ่าน paper ต่างๆมาก็ทราบดีว่าอ๋อ dystonia เราต้องรักษากันด้วยวิธีการระงับนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการระงับรักษาครับในครั้งแรกระงับไปที่ว่าดีเนี่ยนะคุณป้าบอกว่าดีนี่ก็เลยว่าเอาละทีนี้เราต้องรักษากัน สามครั้งครับคุณลุง คุณลุงมานะรอบนะคุณลุงเป็นเยอะมากผมก็เลยตัดสินใจว่าทำสามครั้งในหนึ่งสัปดาห์ ครั้งแรกโยกนั่งโยกอยู่ครับครั้งที่สองมานี่ก็ยังโยกอยู่นะครับรอบที่สองนะโยก โยกน้อยลงครับ คุณลุงเองรอหนึ่งชั่วโมงข้างนอกเนี่ยก็บอกเลยว่ามันมันดีขึ้นมันโยกน้อยลงมานั่งต่อหน้าเราก็โยกน้อยลงทำครั้งที่สองไป พอรอบสามดึกแล้วนะครับนะผมรักษากันแบบเอาเอาเป็นเอาตายครับนะอยู่กันจนดึกเลยสามทุ่มสามทุ่มกว่ายังอยู่กันเนี่ยนะครับก็ รอบสามเข้ามา นั่งคอยครับเพราะว่าจะมีกลุ่มที่นั่งคอยกระตุ้นรอบรอบสี่รอบห้า ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับรอบสี่รอบห้านี่คือโรคซึมเศร้าครับนะอันรักษากับโดยวิธีการกระตุ้นครับนะ ยังมีนั่งคอยกันอยู่คุณลุงเป็นนั่งคอยแบบระงับนะครับของดิสโทเนีย ก็มาทำกันครับ รอบสามมานั่งนี่ ลืมไปเลยว่านี่คือคุณลุงคนนั้นที่นั่งโยกอยู่ตั้งแต่ตอนที่รอทำรอบแรกครับไม่นี่ไม่โยกเลยครับนั่งนิ่งนิ่งเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จากการรักษาด้วย Tms ที่ไม่ได้ใช้ยาณขณะนั้นนะไม่ได้ใช้ยาครับ ใช้ Tms รักษาครับระงับครับแล้วทำให้คุณลุงนิ่งอาการดิสโทเนียหรืออาการความผิดปกติของกล้ามเนื้อบิดตัวหายไปได้ครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณป้ามาบอกเล่าให้ฟังในสัปดาห์ถัดมาก็บอกเลยว่าอาการที่เกิดขึ้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยอยู่ได้เกือบตลอดสัปดาห์ นะครับเนี่ยบางทีได้หกวันวันที่เจ็ดก่อนจะมารักษาก็เริ่มโยกโยกบ้างแล้วแต่ว่าไม่รุนแรงไม่มากเท่าเดิม นะครับนะ ถ้าถามว่า ถ้าคุณลุงมีโอกาสได้ ทำการรักษา จริงๆจังๆเลยตลอดเวลาตลอดสัปดาห์ วันละครั้งต่อเนื่องกันไปเลย ก็ยิ่งดีใหญ่ครับผมบอกได้เลยว่าวิธีการที่จะรักษาอาการที่มีการทำงานเป็นปกติของสมองที่มากเกินไปนั้นในการระงับระงับได้ทุกวัน ระงับได้วันละหลายครั้งนี่คือแนวการรักษาเลยตามแต่อาการที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรนะเสียดายที่คุณลุงไม่มีโอกาสได้รับการรักษาแบบนั้นนะครับนะเพราะว่าไม่ไม่สะดวกที่จะไปรักษาที่อื่นนะครับนะเพราะว่าใช้บริการของทางรัฐอยู่นะครับ นี่คือตัวอย่าง เล่าให้ฟังนะแล้ววันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของ การ ผิดปกติของการเคลื่อนไหวแบบที่ไม่ได้ตั้งใจของกล้ามเนื้อ อาจจะเกิดขึ้นส่วนใดส่วนหนึ่งเช่นที่คอบ่า ไหล่แขนหรือมือหรือขา ส่วนใดส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นทั้งท่อนทั้งซี่หรืออาจจะเป็นทั้งตัวนะครับแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถ ไม่ใช่ไม่สามารถครับเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่จะเรียนรู้วิธีการในการที่จะ ไปควบคุมมันได้นะเช่นบางคนเขาเรียกเป็น sensory trick ครับ trick ก็คือว่ามีเคล็ดลับในการกระตุ้น เพื่อระงับอาการเช่นบางคนนี่จับคางบางคน เกาหลังเกาที่คออาการพวกนี้หายไปได้ประมาณนั้นคือเรียนรู้ที่จะรู้เองว่าเอ๊ะต้องทำแบบไหนทำท่าไหนจริงแล้วมันเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับว่าเราทำอะไรบางอย่างที่ไปทำให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อส่วนนั้นแล้วก็จะดีขึ้นนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างอาการอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมันนึกขึ้นมาได้ก็คืออาการที่มีอาการปวดชา ของแขนหรือมาตามมือละล้ามาก ที่เกิดขึ้นจากการกดทับกดเบียดของรากประสาท โดยที่มีหมอนรองกระดูก เคลื่อนที่คอก็ดี หรือว่าเป็นเรื่องของการกดเบียดรากประสาทจากการเสื่อมของกระดูกสันหลังคอก็ดีนะครับนะที่เกิดขึ้นผมไปโดนไมโครโฟน นะก็คือว่าจะมีผล ตรงนี้ทราบไหมครับว่า คนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ย ชอบมาด้วยท่านี้ครับ อยู่ๆก็วันดีคืนดีก็จะอยู่ท่านี้ครับก็คือลิงลิงเกาหัวครับอย่าอยู่ในท่าลิงเกาหัว เพราะว่าพอตอนยกขึ้นมาเกาหัวอย่างเงี้ยครับอาการที่เป็นเนี่ยครับอาการที่ปวดร้าวลงแขนลงบ่าชามือดีขึ้นเลยครับลิงเกาหัวนี่คือเป็นวิธีการเรียนรู้ของคนไข้เองเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือท่านี้เป็นท่าที่ทำให้เกิดการหย่อนคลายของ รากประสาท นะที่มันขึงตึงด้วยท่าที่เราหย่อนลงมาอย่างนั้นมันขึงตึงเป็นเส้นยืดตึงมาแล้วก็เกิดการกดทับมากขึ้นท่านี้มันหย่อนเลยครับนะทำให้ทำให้พอหย่อนเกาหัวสักพักหนึ่งหายนะท่าลิงเกาหัวเช่นเดียวกันครับ ดิสโทเนียหรือทริกหรือทูเรตนะที่มีอาการแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนั้นเนี่ยนะ ก็คือมีวิธีการในการที่จะเป็นเหมือนเป็นเคล็ดลับวิธีที่จะทำให้อาการดีขึ้นเองได้บ้างในส่วนหนึ่งอยู่แล้วครับนะโอเควันนี้เราเรียนรู้แล้วก็ เรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความผิดปกติของกล้ามเนื้ออีกโรคหนึ่งนะครับซึ่งเจอได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยทีเดียว รักษาได้ไหม รักษาได้ครับดีขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าการใช้ยาธรรมดา อีก step หนึ่งเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับนะอันนี้ก็คือต้องนะ ถามหาการรักษากันนะครับว่าวิธีการรักษาแบบนี้จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมได้ค่อนข้างชัดเจนครับนะก็เป็นเรื่องราวดีที่มาฝากบอกกล่าวกันในวันนี้ครับนะหวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับกับ พวกเราหลายๆคนเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ